เนเน่นอนนี่ฟันนี่
เพื่อนๆที่ใช้มือถือสมาร์ทโฟนกดติดตามน้องเนเน่และน้องนนนี่ได้ที่ปุ่มนี้ และรับชมคลิปใหม่ๆ รับการแจ้งเตือนได้ที่ปุ่มกระดิ่งนี้เลยนะคะ
สวัสดีค่ะพบกับรายการเนเน่
สวัสดีค่ะ นนี่ฟันนี่
ฟันนี่วันนี้นะคะหนูจะมาทำขนมปังเคลือบไม
น้องปัง กับไมโล
โล
ครับจากไอเดียจากที่เราทำ
ไมโลคิว
ไมโลคิวมานะครับ เราก็เห็นเอ๊ะไมโลมันก็สามารถทำเป็นช็อกโกแลตเคลือบขนมต่างๆได้ตอนนี้เราก็เลยเรามีขนมอยู่หลายๆอย่างเราจะมาลองดูว่าเอาขนมปังเหล่านี้มาเคลือบไมโลแล้วเนี่ยรสชาติจะเป็นยังไงจะอร่อยไหม เราเปลี่ยนจากนมข้นมาเป็นนมสดแทนอ่าคิดว่ามันน่าจะมีความเหนียวน้อยลงความความเหนียวน้อยลงมันก็น่าจะชุบง่ายขึ้นเดี๋ยวเราต้องมาลองดูว่าจะได้หรือเปล่าเพราะเราก็ไม่เคยทำเหมือนกันนะครับจะลองดูครั้งแรกเลยอ่าเราจะมาลองดูพร้อมๆกันมาอันดับแรกเราก็ทำผสม
นมสด
ส่วนผสม
ไมโลก่อนเราผสมไมโลก่อนเทไมโลก่อน
เทไมโล
พอแล้ว
เหนียวมาก
ดูที่อ่าเราก็เทนมสด
อุ้ย เหมือนไอติม
รู้สึกว่ามันจะ อย่างเงี้ยมันเหลวเกินไป
แล้วเราก็ต้องใส่ผงเพิ่ม
เหลวเกินไป ใส่ผงเพิ่ม
ต้องทำให้มันเป็นก้อนหน่อยเหรอคะป๊าป๊าหรือว่าไม่ให้มันเหลวเลย
มันต้องให้มันหนืดๆนิดนึงอะค่ะให้มันพอเกาะ
โอ้นี่ไงเริ่มเหนียวแล้วนะ
อ๋อต้องใส่อีกหน่อยค่ะปล่อย ซีเรียลเพิ่ม
ป๊าหมดเลยไหมคะ
เทหมดเลยก็ได้ค่ะมีไม่เยอะแล้ว ใส่ซีเรียลลงไปเลย
อืม ใส่นี่แล้วมันจะมีความกรุบกรอบเฮ้ยเริ่มเหนื่อยแล้วค่ะ
ได้ไหมอ่ะ
นี่ไงป๊าป๊ามันเริ่มเหนียว
เริ่มเหนียวเหนียว อ่า นี่เหนียวแล้ว ตอนนี้เราก็จะมาชุบ จะมาชุบกันเราจะชุบจากอะไร อ่าตัวอะไรมา
หนูเอาตัว N ตัว N อยู่ไหน
อ่าป้าจะลองชุบดูนะครับตัว บี ว่าชุบแล้วจะเป็นยังไง
นี่ก็บีนี่ก็บีนะ
แล้วมันจะชุบยังไงเนี่ย
ไหนเอ็นนะ
ชุบอย่างนี้เหรอเอา
แล้วปาจะกินยังไงอะ
ไม่รู้เดี๋ยวลองดูก่อน
เอางี้เลยเหรอ เอางี้เลยเหรอ
ไม่ป๊ามันต้องชุบแบบนี้ลงไปไม่ใช่หรอ
งั้นหนูเอาตัวเคแล้วกันเอาชื่อป๊าป๊า โอ้อย่างนี้เลยเหรอ อ๋อแล้วก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆให้มันแข็งตัวเหรอ
นี่ไง อย่างนี้ใช่ป่ะ
ใช่
ปึ๊บ
เราก็ต้องเอาไปแช่แข็งหรือเปล่าป๊าป๊า
นี่ไง
ต่อไป เป็นตัวเคหนู
จะกินได้ไหมอะ
ทำไมป๊าพูดแบบนี้
ทำไมปะไม่จุ่มลงไปอ่ะ
จุ่มไปครึ่งนึงอะเหรออ่ะหนูอยากจุ่มหนูก็จุ่มสิอ่ะหนูจะจุ่มยังไงคะ
เดี๋ยว
หนูจุ่มยังไงลูก
อืมครับ เปิดมา
แค่นี้เหรอ อ้าวอ้วน ไม่ได้กินเลยว่ะ
ตัวเค
อ
อร่อย
อร่อยมากเลยค่ะ
ป๊าป๊า
อ้วนไม่รอแข็งเลยจุ่มกินเลย
ค่ะ
อันนี้เราก็ทำขนมไว้กินเองได้เนาะทำขนมเอาไว้กินได้เลย
เฮ้ยทำไมของคนอื่นเยอะทำไมของหนูมันแบบ เหมือนมันไม่มีน้ำลาวาเท่าไหร่
นี่ อ้วนกินอีกแล้ว
อยากมันอร่อยใช่ปะล่ะ
เอาห้าชิ้นพอห้าชิ้น
ต่อไปหนูว่าเราเป็นขาไก่ดูไหมเป็นขาไก่
เอาขาไก่ลองขาไก่ลองครึ่งหนึ่งไหมอ่ะ
ลองกินก่อนไหมอ่ะลองกินเปล่าๆ
กลิ่นมัน
อร่อยมาก
ค่อนข้างที่จะหอม
อร่อย
หอมแบบอร่อย
อุ้ยอ้วนเขาบอกครึ่งหนึ่งอ้วนเอาหมดเลยเหรอ
ใช่
เอาเอาเอา
เอาแบบนี้แหละคลุกเลยค่ะ
จริงแล้วมันทำแล้วกินเลยก็ได้นะไม่ต้องแช่เย็นอย่างเงี้ยจุ่มก็กินเลย ก็อร่อยดีนะ
ป๊าป๊าอ้าวกินเลยเหรองั้นกินหนูก็กินบ้างจะแช่
ก็อร่อยดีนะครับ แต่ถ้าเกิดเราแช่เย็นก็ได้อีกอีกอย่างหนึ่ง
หนูว่าปลามันก็เหมือน
นี่นี่มันเนี่ยทำอย่างเงี้ยทำครึ่งเดียวเนี่ย
แต่ปลาทำได้ไหม
อย่างเงี้ย มันต้องมีที่จับลูก
แต่ปลาทำได้
เนี่ย เนี่ยอย่างเงี้ยมันก็มีที่จับมันก็ไม่เลอะ
แบบนี้ใช่
ที่
อืมเนี่ยขาไก่เป็นเนี่ยขาไก่ก็มีที่จับได้เนี่ย เอ้ย จึ๊บจึ๊บจึ๊บ จึ๊บ
ช็อกโกแลตแบบ
เพิ่ม เราได้กินขาไก่แบบรสชาติอีกรสชาติหนึ่ง มันอร่อยอันนี้ทาเราใช้ทา
ป๊าจับ
สุดยอดมากเลยค่ะมีความเข้มข้นเยอะมากค่ะ
นี่เราใช้ทา
อ๋อเป็นอย่างนี้
จึ๊บพอแล้วพอแล้วพอแล้วเดี๋ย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 ว
อุ้ย
แล้ว
นี่ มันก็จะปลิ้นออกมา
ว้าย
จึ๊บ
งั้นหนูทำบ้าง
ชึบมันต้องไม่เยอะมากนะลูกมันจะพอดี
อุ้ยป๊าป๊าอันนี้พอดีอะ
มันเยอะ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 
ก็กินไปเลยปลา
ป๊าป๊าอันเนี้ยอันเนี้ยยังไงต่ออันนี้อันนี้พอยัง
จะประกบเลย ดูไหนหัวไหนหางโอ้มันเยอะไปอ้วน
วิ
ขอโทษนะคะอุ้ยแต่มันน่าจะเข้ากันนะ
เอา
พอแล้วอ้วน พอแล้วอ้วน
แล้วก็ประกบเนาะ
อ้าวเริ่มหมดเอา
ไม่เป็นไรหรอก
เอา
เอากินไปเลย
เฮ้ย
อ้วนจะกินอย่างเดียวเลยอะ
อืมอร่อยอร่อยมากเลยค่ะ
ทำทำกินกิน
ตาหนูว่าความจริงแล้วไม่ต้องมีไอ้พวกนี้ก็ได้นะกินช็อกโกแลตอย่างเดียวก็อร่อยอยู่แล้ว
เออ อร่อย
เนาะ
อ่าเราก็ทำเพิ่มเมนูไงคะ
แต่ถ้าหนูเลือกได้หนูคิดว่ากินช็อกโกแลตเปล่าๆอร่อยที่สุด
ไม่ได้หรอกมันไม่เหมือนกันอย่างนี้เรามีขนมปังเราก็ได้ทำเพิ่มหลายๆเมนูนี่ไงเห็นว่าเอาเก็บไปกินก็ได้เนี่ย
ช็อกโกแลตจะหมดแล้ว
อืม
ช็อกโกแลตจะไม่เหลือตอนนี้เนี่ย
ตอนนี้เหลือช็อกโกแลตอยู่นิดหน่อยจับนี่เลย นี่ครับ
No
เอ บี ซี เหลือ อยู่
no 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 no
ใส่ไปเลย
no
คลุกไปเลยขาไก่เหลืออยู่
ป๊าป๊าไม่
ใส่เลยมาใส่เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ้าช็อกโกแลตหนู
คลุกเลย นี่
อืมอร่อยมากๆเลยอ่ะ
ทำไมทำไมรู้สึกไม่ค่อยดีใจเท่าไหร่
นี่ อร่อย เฮ้ยอย่างเงี้ยเข้าท่าเห็นเปล่า
ตอนนี้หนูไม่ห่วงเรื่องอะไรห่วงเรื่องกิน
นี่
สรุปว่าอร่อยมากเลยนะคะ
เว้ ย
นี่
อืม
อ่ะกินเลย
แต่มันก็ติดหมดเลยอะดิ
ติดนึบ จบ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเราครัวมั่วๆ ปึ๊บปึ๊บ ขนมปังโอวัลติน
นี่ปลาเรายังไม่ได้ใส่ปลาเลย
มึงไม่ทันแล้วลูก เอ๊เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะเอาไปแช่ตู้เย็นนะครับเราจะเอาไปแช่ตู้เย็นสักพักหนึ่งให้ ช็อกโกแลตแข็ง เราจะมาลองดูว่าหลังจากนั้นแล้วจะเป็นยังไงอร่อยไหม กินได้ไหมรสชาติเป็นยังไงโอเคไหม
โอเค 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 โอเค
โอเค
ไปเดี๋ยวไปแช่ตู้เย็นก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกัน โอเคตอนนี้ก็
ผ่านไปแล้วนะคะสิบนาที
แช่เสร็จแล้วออกมาได้หน้าตาแบบนี้นะครับ
เดี๋ยวเราจะมา
น่า น่ากินน่ากินน่ากินลองดูซิว่ากินแล้วรสชาติเป็นยังไงลูกอ่าใครอยากกินอะไร
เอ๊
เอาอ้วนกินสิลูก กินเป็นไงฮะ
อืมอร่อยมากเลย
อร่อยค่ะ
มันอร่อยกว่าเดิมยังไงอะคะ
ก็แค่
บอกบอกเพื่อนว่าอร่อยกว่าเดิมยังไงคะ
มันเย็น
มันก็อร่อยเหมือนเดิม
หืม
มันแค่เย็นอยู่เลยมันก็อร่อยเหมือนเดิมค่ะ
มันก็คือไงเป็นแบบช็อกโกแลตแล้วก็เย็นขึ้น
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
แบบเคลือบใช่ไหมคะนี่เดี๋ยวป้าลองกินแบบนี้เลย แผ่นช็อกโกแลตอยู่ด้านในเห็นไหม ลองดูนะ อืม
เป็นไงบ้าง
อร่อยกว่าเดิมฮะ
อืม
ก็เหมือนเรากินเรากิน เราไปซื้อที่มีพวกที่มีช็อกโกแลตอยู่แล้วอะแต่อันเนี้ยคือเราซื้อขนมปังเปล่าๆแล้วเรา ทำช็อกโกแลตเองมันก็เลยราคาจะถูกลงเยอะ ถูกลงเยอะ มากๆเลย แล้วทำง่ายด้วยเราก็ทำเก็บไว้กินแช่ตู้ไว้กินได้ง่ายเลย
ใช่ค่ะ
เนาะ อร่อยไหมลูก
อร่อยค่ะ
อร่อยมากเลยค่ะ
อืม อืมโอเคไม่เป็นไรงั้นเราก็ ฝากไว้ก่อนนะคะ
ค่ะ
อืมแล้วเจอกันใหม่นะครับ
คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งตรงนี้ เพื่อติดตามคลิปใหม่ของเนเน่
นั่นนี่
ฟันนี่
นี เย้บ๊ายบา
บ๊ายบา
ยเจอกันใหม่ครับ
ย